แดดดีมากเลยค่ะ แต่-11 12นะคะ พอเป็ดเห็นแม่เพ็ญมามันก็ ว่ายน้ำมาหาค่ะเพื่อนๆดูสิคะ มันคิดว่าเอาอาหารมาให้มัน ดูไฟสี ส้มสีแดงๆ เหมือนแสงตะวันมันดูแปลกมากเลยค่ะ ส่องขึ้นมา ส่องจากพื้นขึ้นฟ้า เมื่อคืนนี้อาจจะมีแสงเหนือก็ได้ค่ะ สวยมากเลย อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งค่ะเดินมาไกลแล้ว แต่ตะวันก็ขึ้นได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆแต่มันสวยแปลกนะ เดินไปอีกค่ะเดินไปเรื่อยๆเป็นภาพที่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆฝั่งทะเลต่างแดนที่นอร์เวย์ หน้าหนาวนอร์เวย์ค่ะ ดูเป็ดสิคะเยอะมากเลย พอแม่เพ็ญมามันก็ เริ่มบินออก หรือว่าว่ายน้ำ <laughs> ชีวิตยามเช้าต่างแดนค่ะนอร์เวย์ค่ะ โอ้โห มาตรงนี้เป็ดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆเป็ดเยอะมากเลย โอ้โห แต่กลุ่มนี้เขากลัวคนนะ แม่เพ็ญเดินมามัน ว่ายน้ำ ออกจากฝั่งเลยค่ะ เยอะเลยเยอะเลย <laughs> โอ้ เป็ดไม่มีเจ้าของค่ะหากินเอง สวยไหมครับเพื่อนๆสวยมากเลย แสงตะวันมันชี้ขึ้นข้างบนเลยแปลกจัง พูดก็ไม่ถูกนะครับเพื่อนๆเพราะลิ้นมันแข็ง <laughs> พยายามพูดค่ะแต่ลิ้นแข็งสวยไหมคะ โอ้สวยสวยค่ะสวยมากเลย สวยงามมากเลยค่ะถ่ายไม่เบื่อแล้วค่ะตะวัน ภาพสวยไหมคะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะมีต้นไม้ ระหว่างข้างของ แสงตะวันนะคะ สวยงามมากค่ะ ขึ้นมาสูงแล้วค่ะดูเหมือนกับว่าจะพ้น จากภูเขาแล้วค่ะ บรรยากาศยามเช้าของนอร์เวย์ ฝั่งแม่น้ำค่ะ แวะเข้ามาในเมืองต่อค่ะ ไปชมซิว่ามีอะไรกันบ้าง เด็กเล่นสเก็ตกันค่ะ เด็กๆเล่นสเก็ตกันค่ะเพื่อนๆ เวลามันหนาวจัดแล้ว น้ำแข็งมันก็จะแข็งแล้วก็จะมีเด็กมาเล่นวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากเลยค่ะ ตอนเย็นๆนี้จะมีทุกวันหลังจากเลิกเรียน บรรยากาศดีแต่หนาวค่ะเพื่อนๆ แดดดีมากเลยค่ะ แต่-10 12 <laughs> 11 12นะคะ โอ้โห บรรยากาศดีมาก แต่ฟ้าใสๆอย่างเงี้ยหนาวค่ะ หนาวมากเลย เด็กๆหนาวไม่เป็นเลยค่ะเพื่อนๆ เล่นอย่างเดียว ยิ่งเล่นก็ยิ่งร้อนสนุก เสาร์อาทิตย์ก็จะพาลูกพาหลาน ใครมีลูกมีหลานก็พามาเล่นค่ะ